กราบสวัสดีคุณผู้ชมช่อง The Yoys Official ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยโหในที่สุดเกมที่ผมรอคอยก็มาแล้วนะครับกับ Lightyear Frontier อุ้ยผมเล่น demo เมื่อเดือนก่อนแล้วผมชอบมากแล้วก็รอวันที่เกมนี้จะออกมานานแล้วนะครับตอนนี้ตัวเกมก็วางขายแล้วบน Steam กับเปิดให้เล่นบน Xbox Game Pass ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมเล่นบน Game Pass นะครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมปลูกผักทำฟาร์ม co-op ขี่หุ่นที่โอ้โหมันชิลอะดูดิคุณแค่ฟังเพลงเปิดคุณก็รู้สึกว่า relax ละ ชีวิตเหนื่อยจากการทำงานก็ต้องการเกมประเภทนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับมา อันนี้ผมก็จะเล่นเป็นจริงๆมัน co-op ได้ประมาณ 3-4 คนแหละแต่ว่าผมเล่นคนเดียวเป็นหลักนะครับ อุ้ยดูดิภาพมันสวยมากเลยคุณผู้ชม นะครับเป็น single player ไป นะครับ Start New Game นะครับแล้วก็ World Name The Yoy มา โลกของ The Yoy โอ้ยผมชอบจริงเกมนี้มันแบบ relax relax โลกเนี่ยไม่เหลืออะไรดีๆอีกแล้วนะครับแล้วก็ มีบางอย่างเนี่ยเช่นคุณนะครับก็ take off มาเพื่อหาจักรวาลใหม่ที่ชื่อ Lightyear Frontier นะครับ คุณต้องการหาบ้านใหม่นะครับโอ้ นี่น่าจะเป็นยานเราหรอ TP3R ว้าว เอ้า อยู่ดีๆก็ take off มาอย่างนี้เลย ดูทรงน่าจะ landing ผิดท่านะครับ เพราะจาก demo เนี่ยหุ่นมัน กระจายไงหุ่นมันพังเราต้องไปหาหุ่นมาต่อกันใหม่ อ่ะไหน ลุกขึ้นมา <laughs> ปัดฝุ่นตกมาขนาดนี้ไม่เป็นไรเลยใช่ไหมปัดฝุ่นเฉยๆอุ้ยมันเล่นลื่นมากคุณผู้ชม อ่ะไม่มีอุปกรณ์น่าจะต้องเดินไปตามทางก่อน อ่ะตามหาหุ่นของคุณไปเลยอันนี้เดี๋ยวผมจะไปเร็วหน่อยเพราะว่าผมเล่น demo มาแล้วนะครับผมจะรู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะครับ โอ้โหหญ้าเป็นหญ้าโอ้ธรรมชาติอันสดใส โอ้ยมันดีไปหมด ไปเลย ไปหาหุ่น ของเราโอ้ยมันดูผมว่ามันดูสวยกว่าตอน demo อย่างเนี้ยเอาจริง โลกมันกว้างมากเลย อ่ะ เมชเราอยู่ตรงนั้น พิป3R เสียงหุ่น นะครับ
Finally, I'm getting through.
ในที่สุดฉันก็ผ่านมา
That was quite the tumble you took there.
ได้
Luckily, your biometrics tell me you're A-OK.
บอกฉันหน่อยว่าโอเคแต่ก่อนหน้านั้น
But before anything else, let's put that mech of yours back in one piece.
นะครับ จัดการ หุ่น ให้มันกลับมาเป็นชิ้นส่วนเดียวกันก่อนนะครับ ก็ ไหนอะมันต้องใช้อะไรอ๋อนี่เหรอ Grab อ๋อมันใช้เป็นแม่เหล็ก นี่ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นคอนโซลคนขับตรงนี้
Now flip that sucker sunny side up and hop in.
ทีนี้ก็ ตั้งหุ่นขึ้น
We've got a planet to explore.
นี่ เรามีจักรวาลต้องไปสำรวจกัน ปับ เฮ้ยมาวะมีหุ่นอย่างเท่ นี่ ออนไลน์ทั้งหมด อ๋ออย่างเท่เลยฮะ บอกเลยว่าอย่างเท่เลยฮะ โอเคอันนี้มันจะให้ เราไปหา
Excuse my manners.
อุปกรณ์เบื้องต้นทั้งหมดก่อนนะครับ
One kind of stops expecting guests after 200 years.
ซึ่งมันจะอยู่ตรงควันสีเหลืองๆทั้งหมดนี่แหละ
Name's PIP3R.
ไปทีละชิ้น ฉันชื่อ พิพรีอา
That's Piper for short. Up there in the sky.
หรือไพเพอร์ก็ได้
That blinking dot is yours truly. But enough introductions. Let's get you situated and make you at home.
เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ก่อนแล้วก็สร้างที่นี้เป็นบ้านหลังใหม่โอเคเลย อันนี้ชิ้นแรกจะเป็นอะไร เป็นเครื่องดูดฝุ่นซึ่งเอาไว้ดูดน้ำเก็บไว้ในตัวได้ด้วยนะครับ ก็จะแบบนี้เห็นปะ นี่ น้ำสะอาดนะตัวนี้มันเป็นแร่เหล็กอะเดี๋ยวผมค่อยกลับมาเอา
It never ceases to amaze. That magnificent mech, those high-powered tools, and even that ship of yours.
ตรงไหนตรงนี้ ก่อนละกัน
The Farm Mech project really was extraordinary.
มีไนตรัสมีไนตรัสด้วย
Such a shame that it got cancelled in the end.
jetpack อ่ะเดี๋ยวเราไปตรงนั้นก่อนนะครับเราต้องไปเก็บของคืนอีก3ชิ้นน่าจะอยู่แถวนี้แหละ น้ำตรงนี้สะอาดก็ดูดมาเก็บไว้ได้ แต่ว่าของเรามีเต็มอยู่แล้วไม่เป็นไร มา ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นชิ้นที่2เป็น เหมือนกับเครื่องยิงเมล็ดพันธุ์นะครับเอาไว้ฟาร์มของเอาไว้ปลูกผัก นี้ดูดได้ปะ เฮ้ยดูดได้ด้วยblue color flower ดอกไม้สี ฟ้า
It always puzzled me why Earth was so quick to give up on the Farm Mech project, sending us probes out to the edge of the galaxy to scan for hospitable planets.
โอ้ยลบชน มีตรงไหนอีกบ้าง
That was no small feat.
ว้าว Early Access นี่มี พื้นที่เยอะกว่าเนี่ย
Desperate times, I suppose.
มีพื้นที่เยอะกว่า demo นะครับโอ้เหลือตรงนั้นเลย3ที่โอ้โหไกลๆทั้งนั้นเลย หุ่นมันเดินเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรออ่ะไปเดินเดินชิวๆชิวๆกด Q เพื่อเลือกวงล้อนะครับอันนี้ก็จะมี Vacuum Harvester นะครับที่ดูดเมล็ดพันธุ์แล้วก็ Sprout Cannon เอานี้เอาไว้ยิงเมล็ดพืชเอาไว้ทำปลูกผักทำฟาร์มมาแหละ อ่ะ อันต่อไปนี่น่าจะเป็นที่ที่ทำให้เราแบบ ตัดไม้ตีหินได้แล้วนะ ไหนชิ้นนี้เป็นอะไรเอ่ย ไอ้บ่อตรงนี้เดี๋ยวเราต้องทีหินให้มันเป็นแหล่งน้ำ ชิ้นนี้นี่ไงสว่านครับผม ก็มันจะตีไม้ได้แล้วเนี่ย นี่เลยเต็มๆนะครับได้มาแล้ววูด
Well, abandoning the Lightyear Frontier for Mars does make some sense.
เหลืออีก2 ชิ้นที่เราต้องไปเอา
It was a lot closer and would sustain Earth's population, at least for a while.
อันเนี้ย ถ้าเกิดเราเจาะหินก็จะได้หินนะครับเจาะไม้ก็จะได้ไม้นะครับอันไหนเราวะควันเมื่อกี้ อันนี้น่าจะเป็นรังสัตว์นะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นกับน้องได้ อยู่ตรงนี้หมดเลยอันนี้มันต่างไปจาก demo นะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมตีหินไว้หน่อยเดี๋ยวเราโอ้ยชน เดี๋ยวเราจะได้ใช้หินแน่นอน นี่ได้หิน เคยเห็นเขาบอกว่าถ้าคลิกขวาเนี่ยมันจะเป็นการใช้เลื่อยมันจะตัดไม้เร็วกว่าแต่ถ้าเกิดคลิกซ้ายจะเอาไว้เจาะหินนะครับ ไหนลองสิเอาคลิกซ้ายเดี๋ยวเร็วเห็นไหมหินเลือดมันลดเร็วมาก เอาละ ชิ้นนี้น่าจะเป็น irrigation hose ไหมโอ้มันอยู่ข้างล่างเหรอ โอ้โห ปุ๊บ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  นี่ครับเปิดเป็น irrigation ไอ้จริงๆไอ้น้ำตรงนี้เราสามารถฉีดทำความสะอาดมันได้นะแต่ว่าขอผมไม่ไหวแล้วผมไม่ชอบอะไรที่มันสกปรกแบบนี้ นี่ความสะอาด ดาวติดเชื้อไงเราต้องมาทำความสะอาดนี่ไหนๆก็มาแล้วจัดการไปเลย 3% แล้วตอนนี้ เดี๋ยวพอน้ำจะหมดแล้วก็ ดูด เก็บน้ำเข้ามาใหม่ เราลงไปเลยเลยวะขี้เกียจเนี่ยถ้าจมน้ำจะพังปะ ไม่ได้อะแม่ โหเป็นหุ่นแต่ลงน้ำไม่ได้คุณพระ ไปอ้อมก็ได้อ้อมก็ได้ อีกชิ้นหนึ่งมันอยู่ตรงนู้นนะข้าง บนเลยเหรอ
Just think about the thousands of people who initially came to the frontier, taking a chance on this one-way trip, only to get abandoned.
เป็นหุ่นก็ลำบากกันนะครับ
But for generations, they've managed to thrive here.
นี่อ๋อไม่อยู่ข้าง บนอยู่ข้างล่างโอเค
Your neighbors are quite tenacious, huh?
ปึ๊บชิ้นสุดท้ายเป็น นี่เลยนะครับ เครื่องยิงเมล็ด หรือเปล่า
Ah, you scared it.
ผมว่าผมต้องกดวงล้อมันง่ายกว่า เดี๋ยวเราจะต้องสร้างบ้าน
Look, I know you weren't sent here for a mission that's been canceled for nearly 2 centuries.
เดี๋ยวนะ
You probably found that ship in a scrap heap somewhere and took off for greener pastures, right?
ที่ เหมาะกับการ ตั้งบ้านเนี่ยผมว่ามันจะต้อง เป็น ที่ที่มันมีน้ำใกล้ๆอ่ะ
No need to answer.
ตรงนี้ก็ดีแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่
It doesn't matter anymore.
ผมตั้งไว้ตอน
I'm just happy to finally have some company.
demo นะครับมันจะเป็น ตรงนั้นอะตรงที่มันมีบ่อหินอยู่อะ เดี๋ยวไปตรงนั้นแล้วกัน นี่ตรงนี้ตรงนี้แหละไม่ใช่ดิต้องเลยพี่ ลืม แมปมันกว้างแล้วมันก็เปลี่ยนไปนิดนึงด้วยนะอันเนี้ย อ่ะรีบไปรีบไปรีบไป เกมนี้ก็ชิวๆนะครับผมบอกเลยใครชอบเกมแนวแบบสร้างเนื้อสร้างตัว Survival นะอันนี้ไม่ Survival มัน Cozy มากนะลองเล่นซื้อมาเล่นกันดูนะครับผมไม่รู้ว่าราคาบน Steam เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนมันวางขาย นะครับอันนี้น่าจะจัดแน่นอน มันจะเป็นตรงนี้เนี่ยเหมาะกับการสร้างบ้านที่สุดแหละ เพราะว่าพื้นมันเรียบนะครับอ่ะ กด V สร้าง workshop shed ก่อนนะครับมันจะเป็นเหมือนกับที่ ปักหลักของเราอ่ะ ปึ๊บมันสร้างง่ายมากเกมนี้ดูดิเห็นป่ะแป๊บเดียวมันเสร็จแล้ว แล้วก็เอาของไปลง เอ้าอ๋อมันต้องใช้ไม้ผมลืมตัดไม้มาโถ่เอ้ย เอาไม้ครับไม้ มี10ละแต่ว่าเราต้องใช้อีกประมาณ อีกเยอะอยู่อะ มา มาเลยมาเลยน่าจะพอแล้วไหม โอเคพอแล้ว นี่ครับจากนั้นเราก็สร้างoil presser ขึ้นมานะครับมันคือเครื่องนี้ มันคือเครื่องนี้ ผมชอบตรงที่มันจัด วางง่ายมากเลยอ่ะ
That'll be useful.
อันนี้ใช้หิน กับไม้โอเคหินก็แถวนี้แหละ โอ้ยตะวันตกดินสวยมากคุณผู้ชมบอกแล้วภาพเกมนี้มันสวยจริงสุดจริง มา ตัดไม้ครับตัดไม้ หินมีไหมแถวนี้หินเพียบเลย โอเคน่าจะพอละ ก็ โอเค ปึ๊บเอาขาดไม้อีก3อันเฉย ตีเพิ่มตีเพิ่ม โอเค เราก็จะได้ที่ขุดที่ผลิตน้ำมันที่สร้างของอะไรในเกมนี้มันตีเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็จะต้องสร้างน้ำมันอะไรก็ได้ขึ้นมานะครับ plant oil น้ำมันพืช เราใช้ plant fiber ในการผลิตใช่ป่ะก็จะใช้ จัดเต็มไปเลย ผมก็จะผลิตให้เราเองนะครับ แล้วก็สร้างแปลงผัก เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน แปลงผักใช่ไหมเอาตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นอันนี้ small plot เนี่ยมันผมชอบตรงมันสร้างง่ายมากเลยมันแค่มันวาง ให้มันเป็นระเบียบของมัน
We can make good use of this.
เองอ่ะ แต่ละอันเนี่ยใช้ plant fiber กับ wood โอเคผมจะต้อง plant fiber เนี่ยหาง่ายแถวนี้ ดูดิ เยอะเยอะมาก plant fiber หาง่ายมาก ส่วนไม้ก็ปาดเอา น่าจะต้องหาไม้เยอะพอสมควรนะครับเราสร้าง4แปลงเลย จริงๆอะ quest ใหม่สร้างแปลงเดียวเว้ยผมมาเสลอสร้าง4อันมันจะได้ดูสวยงามเป็นระเบียบหน่อย อุ้ยน้องหลับเอาตื่นเหรอขอโทษนะ ทำมาหากินอยู่ขอโทษนะ นอนต่อไหม เอาละเมอเว้ย ตอนนี้เรามีไม้19อัน22อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งจะได้หมดไป โอเคกลับไป สร้างแปลงผักของเรา นะครับ คือไม่รู้จะสร้างอะไรเยอะแยะแต่ว่า เอาไม้ไม่พอ เพราะว่าเมล็ดพืชเราก็อาจจะยังไม่ได้เยอะป่ะตอนแรก สร้างก็4แปลงเผื่อเหลือเผื่อขาดเกิน วิน้ำมันผมเสร็จแล้ว1ขวด2ขวด นี่ได้แล้ว plant oil 5ขวด นะครับ ทีนี้เราก็ สร้างที่นอนโอเคที่นอน น่าจะเป็นนี่ small tent โอ้โหใช้ไม้ กับไอ้นี่อีกแล้ว ไม้กับ plant fiber plant fiber นี่หาไม่ยากครับ plant fiber นี่หาไม่ยาก มาเลย ตอนนี้ไม้มี4โอ้โหไม้หาง่ายมาก plant fiber หาง่ายกว่า ตีไปตีไปไหนๆก็มานี่มันป่าเทีย2เลยนะมันดีตรงนี้แหละ ความรวดเร็ว ต้องเก็บของจะเต็มไหมไม่เต็มเนาะน้ำหนัก 28.5 60 โอเค เดี๋ยวเราต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นอะเพราะมันต้อง คืนธรรมชาติให้ก่อนนะครับ ที่นอนเดี๋ยวนะที่นอน โอเคที่นอนผมจะเอาไว้ข้างหลังละกันเต็นท์เล็กๆแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บนี่โอเค go to sleep โอเคครับเราก็ต้องลงหุ่นก่อนนี่ลงมาแล้วหุ่นเหรอเราเหลือแค่เนี้ยเป็นเต็นท์เล็กๆอ่ะเข้าไปนอน Coziness นะครับ Keen Eye มีโอกาสที่จะได้รับทรัพยากรออกแต่เรายังไม่มีเนาะปลดล็อกอยู่ปะนอนครับผ่านคืนแรกกัน วันที่2
Hey, hope you're well this fine morning.
อุ๊ยเอ้าเชื้อรา ไอ้นี่ขึ้น
I can't stop admiring those nice decorations you built yesterday. You've really got an eye for that kind of thing.
มันเป็น น็อกสวีทอะมันพังซะ แย่ว่ะ บังอาจ ขึ้นหุ่นก่อน
Let's get this show on the road.
เคลียร์แปลง มาแล้วมันอุ้ยฝนตกวันนี้แต่ว่าเราไม่ต้องรดน้ำดิแล้วก็ปลูก เมล็ด เมล็ดจะเป็น อันนี้ เรามีกี่ต้นวะเนี่ยเอ้ยนี่มันต้นใหญ่มากเลยอะเราเปลี่ยน ไอ้เมล็ดฟ้าๆไม่มีแล้วเหรอ เอ้ยนี่ไงมันต้องเป็นอันนี้เนี่ย แล้วก็รอโตครับตอนนี้วันนี้ฝนตกเราไม่ต้องทำอะไร ทีนี้ quest ของเราคือ Restore Pine High ก็จะเป็นโซนข้างบนใช่ปะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ Spike Saw อ๋อต้องอัปเกรดก่อนว่า สว่านยังแรงไม่พอ อ่ะเดี๋ยวมาเคลียร์ตรงนี้กัน เราน่าจะต้องล้างไอ้คราบพวกนี้ออกให้หมดนะครับถังน้ำเรามี50โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บน้ำมาเรื่อยๆนะ นี่เลยนี่เลย คราบสกปรกทั้งหลาย โอ้ยตรงนี้เป็นแหล่งน้ำพอดี อุ้ยชอบมากเวลาอะไรที่มันสะอาดคลีนเรื่อยๆแบบนี้ ไอ้ตอนนี้น้ำจะหมด ดูขึ้นมา จริงๆมีฝนตกมันก็น่าจะล้างเองได้เลยปะวะทำไมต้องให้เรามา รดน้ำต่อ งง สะอาดสะอาด โอเคตอนนี้มีอีกไหม คราบน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าแถวนี้ โอเคเดี๋ยวผมดูดน้ำสำรองไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันน่าจะอยู่โซนนู้นตอนนี้เคลียร์ไปได้ 50% แล้วอะเร็วมาก ดูดิโอ้โหธรรมชาติ แห้งแล้งมากเพราะว่ามันโดนพิษมันโดนน่าจะปนเปื้อนรังสีอะดูทรง มีไหมเดี๋ยวเราหาที่ทำความสะอาดเพิ่ม อุ้ยตรงนี้มีเหมือนเป็นอารยธรรมอะไรบางอย่าง
This old thing caught your eye, huh? It's an ancient megastructure.
มันคือ ancient เป็นอะไร โบราณพลังอะไร
No way to tell what it was built for.
โบราณ
Maybe it's just a huge art installation.
ไป
Either way, it's no matter now.
มันต้องใช้ นี่เหรอ
For all intents and purposes, it's just another mountain.
อุ้ย artifact มี artifact ทั้งหมด9ชิ้นในโซนนี้เดี๋ยวผมไล่หาครบนั่นอีกชิ้นหนึ่งแต่ว่าชิ้นนี้เราน่าจะต้องลงหุ่นไปเก็บ ชึบชึบ ชึบ ขึ้นได้ไหมวะชึบ ได้ดิมันต้องได้ดิ นี่ไง Artifact
I wonder what this could be.
2 ชิ้น ในนี้มีอีกไหม มีในนี้อีกชิ้นที่3มันดูไม่ค่อยซ่อนเท่าไหร่เอ้ยนี่มันหินธรรมดาไม่ใช่ artifact อ้าว ใช่เว้ย
I wonder what this could be.
เนี่ยผมว่าตรงนี้ต้องมีอีก นั่นไงนั่นไงโอ้โห ชิ้นที่4กับ5 6โอ้โห3ชิ้นเจอเยอะเลยขนาดนั้นนะ ปึ๊บ ปึ๊บว้ายตก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อึบ อึบ อึบขึ้นดีๆขึ้นดีๆรอบนี้ขึ้นดีๆ ปึ๊บ
Nice find.
4 ชิ้น แล้วก็ชิ้นที่ อ้าว5ชิ้นที่ 5
Nice find.
หล่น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 อันนี้ชิ้นที่6หรือเปล่า นี่ชิ้นที่6
What a curious object.
เหลืออีก 3ชิ้นนะครับมันมีที่เข้าไปได้ป่ะแถวนี้ เฮ้ยนั่นไงทางลับ ผมจำได้ว่าตอน demo มันมี นี่ชิ้นที่7น่าจะมีชิ้นเดียวแล้วป่ะในนี้ ชิ้นที่8เฮ้ยทำไมมันเจอง่ายจังวะ
What a fascinating discovery.
ชิ้นที่9อาจจะหายากก็ได้นะคุณผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ
I wonder what this could be.
ชิ้นที่ 8เหลือชิ้นเดียวละตอนนี้เราก็จะเก็บครบ9ชิ้น กลับไปที่หุ่นก่อนนะครับตอนนี้ หวังว่าจะเจอง่ายนะชิ้นสุดท้ายนะครับเดี๋ยว part ที่1ของเราเดี๋ยวจะจบตรงที่เราทำความสะอาดครบ100%แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินเกมประเภทนี้มันดูดเวลาอยู่แล้ว จะเจอง่ายไหมนะชิ้นที่9แต่ส่วนมากมันเรืองแสงมันหาง่ายนะ นี่อันนี้ ที่มันเลอะๆเนี่ย 53% มันคาใจอะเหลือชิ้นเดียวโอ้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 ล้มระวังล้มระวังล้ม นั่นไงหุ่นล้มเลย เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เฮ้ยแล้วอย่างนี้จะไปยังไงวะ อ๋อมันบินได้โอเคโอเครอดไปรอดไปเอาอยู่ดีกลายเป็น third person เฉย มันปรับ third person ได้ด้วยเหรอ
Revved up and ready to go.
นี่มันกลายเป็น third person ได้ไงวะ <laughs> เดี๋ยวช่างมันเคลียร์คราบก่อน ตอนนี้ 60% แล้วขอดูดน้ำเพิ่มก่อนนะครับเหลือน้อย ก็ มีอะไรเลอะอีกไหมมีแหละมันเพิ่งจะ 60% โอ้ยไอพ่นมันพลังงานน้อยมากกดแบบเดียวหมดนะครับ ผมว่าเนี่ยชิ้นที่9เนี่ยจะเป็นปัญหาสำหรับเราละ โอเค 63% หมดหรือยังหมดหรือยัง คือเวลาเดินเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเดินแล้วเลี้ยวเลยนะเราอยู่บนหุ่นเราไม่ได้เป็นคน นะครับผมเลยจะเดินแปลกๆนิดนึง ไม่ใช่ว่าไม่อยากหันนะแต่ว่ามันเป็นหุ่นไงมันเลยลำบาก เฮ้ยไหนวะชิ้นที่9วะ ใช่แน่เลย อ้าวไม่ใช่วะมันคราบทั่วไปโถ่เอ้ยผิดหวัง 70% แล้ว ขีด ขีด77แล้วครับ น้ำจะหมดเติมหน่อย เติมตรงนี้แล้วกันเผื่อไม่เจอข้างหน้า โอเค เดินไป มันเหลืออีกนิดเดียวแล้วอะ ถ้าครบ100เดี๋ยวผมจะได้จบ part นะมันจะได้ไม่ยาวเกิน มีมันนั่นไงนั่นไงโอ้โหอยู่นั่นนะคราบกองเบลอ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มันจะเป็น ทางลงไป ใกล้ๆบ้านเรา7 80กองนี้ก็น่าจะประมาณ85ได้มั้งกดกองเนี้ย87นะครับ ดูแมปดิ มันใช่เหรอวะอันนี้มันออกก็จะออกไปตรงบ้านเราแล้ว มันต้องเหลือคราบอีก ต้องมีคราบอยู่แถวนี้ไอ้พวกนี้มันจะเป็นรังนั่นไงนั่นไงกองเบลอเลยอยู่นั่นจริงๆด้วย หมดกองนี้ผมว่าน่าจะ100 เปอร์แน่ๆ โหคราบใหญ่มาก คราบใหญ่มากโอ้โหเพื่ออะไรขนาดนั้น8 90 97เรียบร้อย อ๋อมันไม่ต้อง 100% ก็ได้นะครับ
Whoa! That seems to have done the trick.
เรียบร้อยหาย ไปเลย
The ecosystem in this region is adjusting itself lickety-split.
มันกลับมาแล้วโอ้ยตกน้ำอีก
In all my years, I've never seen anything like it.
แล้ว
I sent countless reports to Earth,
อ๋อ เอือ
telling them this was it. A new home for humanity.
อยากจะรัดก็ไม่ได้
There just might be hope for this planet yet.
มันเหลือ artifact ชิ้นสุดท้ายอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะ กลับไปที่บ้าน นะครับ เดี๋ยวไอ้พื้นที่ดำๆตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวพอตื่นมาอีกวันนึงเนี่ยมันจะมีพวกแร่พวกเหล็กอะไรมาให้เก็บนะแต่นี่ผมเล่นตอน demo นะครับอ่ะเดี๋ยวกลับที่บ้านก่อน บ้านเราอยู่ไหนวะ ตรงโอ้โหเดินไปไกลเลย ระหว่างนี้ก็ขอเก็บเมล็ดไปด้วยนะอันนี้จะเป็นเมล็ดพืชเอาไปปลูกได้ เป็นโพลีเบอรี่นะครับเมล็ดโพลีเบอรี่ ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้นะครับวันนี้ตอนเย็นละ เดี๋ยวผมจะได้จบ day 2ของเกมไว้ที่ตรงนี้ด้วย เฮ้ยเรามีเมล็ดเยอะขนาดไหนก็ไปปลูกให้มันหมดไป อย่างเงี้ย นี่ไง โอ้ยชนต้นไม้โอ้ยต้นไม้เยอะมาก บ้านเราอยู่นู่นบ้านเราอยู่นู่น โอ้ยชนอีกแล้ว เดี๋ยวต้องตัดต้นไม้ทิ้งให้หมดป่าแล้วมั้งเนี่ย นะครับ อ่ะมี10เมล็ดเดี๋ยวผมจะปลูกให้หมดเลย ยิงไปตอนนี้ก็น่าจะโดนฝนอยู่นะครับมาอุ้ยเหลือ9ดี1แปลง หมด แล้วก็น้ำมันเหลือเพียบเลย นะครับ หมดแล้วป่ะ quest ไม่มีอะไรแล้ววันนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ Lightyear Frontier ผมว่าหลังจากคุณผู้ชมมองเห็น gameplay ที่ผมเล่นนี้ หลายคนก็น่าจะชอบ ตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ย Steam มันยังไม่ประกาศราคาขายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัพราคาย้อนหลังไว้ให้ในลิงก์ใต้ description อีกทีนะ แต่ว่าใครที่เป็นสมาชิก Xbox Game Pass เล่นเลยตอนนี้ได้เลยนะครับโหลดมาเล่นเลยนะอ่ะประมาณนี้นะครับกับ part 1ของ Lightyear Frontier เดี๋ยวผมมาเล่นต่อแน่นอนเกมนี้ผมชอบมากเลย ชอบแต่ demo ละอ่ะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากผม The Yoys Official แล้วก็เกมใหม่ๆที่น่าเล่นอีกมากมาย เอาล่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ